On stage Mr Shunpon in Bay our ladies and gentlemen introducing first 40 out of the blue corner 40 years of age he's dead at 175 centimeters tall and who a record of 240 win 73 by way some knockout 24 losses and one draw. He is a living, the living legend of Muay Thai, the former Thailand featherweight champion, and the first former two-time K1 World, Max World Champion, fighting our Su Rin Thailand. Ladies and gentlemen, let's hear it for Mukhao Banjamin. Age. He stands at 175 centimeters tall. He holds an undefeated record in mixed martial arts with one win. He is the son of legendary football player Kazuyoshi Miura, aka the King Kazu. Ladies and gentlemen, fighting our warm Kobe Japan. Ladies and gentlemen, the King Judy, Miura! ครับรายการมวยไทยครับที่จะประกาศสัปดาห์ไปทั่วโลกครับ A w s ราชดำเนิน World Series Special Event ครับ KIT พิเทนเวชนาทราชดำเนินโอ้โหเริ่มแล้วครับบัวขาววันเาเมฆฝ่ายแดงครับตำนานของมวยไทย2ี่ิปีครับมีีการกลับมาของเขาครับคู่ต่อสู้นี้ครับโคตะมือราครับทิงจูเนียแหมอเหลือเกินครับโอ้โหหล่อครับหล่อมากครับแต่หลออย่างเดียวนี่ ไม่ใช่ลออย่างเดียวครับมีฝีไม้และมือการชกไม่ธรรมดาด้วยครับถูกต้องครับเนี่ยเราต้องมาดูครับว่าวันนี้เจอของแข็งเลยครับเจอกับทางด้านบัวขาวปั้นชาครับเข้ามาเตะซ้ายไปทิแล้วยิ้มให้ครับยิ้มหวานดอกครักชานะครับผักชารับแม่ต้องมาดูครับนี่ครับทางด้านของโคต้าเองก็ไม่ปพลาดครับมีฟุตเวิร์กนะครับใช้หมัดหน้าให้เป็นประโยชน์แล้วออกไปมีมุ่นสั่นๆค่ารขคาครับนะครับอายุห่างกัน22ปีครับโคต้านิโปิดเกิดในปีที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกร่วมกับเกาหลีแล้วครับ200 โดยการฟุตบอลรอบเดือนเดียวครับคุณพ่อของเขาอย่างที่ทราบแล้วครับคิงคาซูครับแต่วันนี้ยังต้องบอกว่าแต่ฟุตบอลอยู่เลยครับคุณพ่อครับแต่ลูกครับตอนนี้นี่มาเดินเสาตต่อสู้ครับโอ้โหเลื่อนเลื่อนครับล้มไปลยังลุงเฮงก็เลื่อนไม่จุบแต่เขื่อนครับขนาดขนาดเขือนยังน่ารักครับองตวนมาดูกันต่อครับบนเวทีครับบัวขาวเองก็ไม่ประมาทครับค่อยๆเดินเปิดเกมครับมียกยกตาตั้งไว้สูงๆ อีกแกว้งหรือเปล่าครับโคตาครับแม่โดนก้านทอปะตบาทไปลูกนี้ครับเอาครับตีกับทีบกับทาด้าโคตาครับถือว่าเป็นนักต่อสู้ที่รายแรกครับเดี๋ยวจะเห็นบัวขาวแบบนี้ครับทั้งหมด3ามไฟด้วยกันยัดไฟแรกนี่ก็ต้องบอกว่าสร้างประวัติศาสตร์แล้วครับคนดูแน่นเวทีครับถูกต้องครับอย่างนี้ครับนี่คือ exhibition match นะครับคู่นี้ไม่มีการตัดสินนะครับแต่เรียกว่า RWS ราชดำเนินมวดซีจัดมาให้แฟนๆนะครับ โอ้โหเดี๋ยวต้องดูคร mm ับ hmm. บ oh, ัวขาวโอ้โด oh. oh. mm ูค hmm. ร oh, okay. oh. okay. ับเป่าปากแล้วครับโคตะเป่าปากแล้วครับโคตะนี่เป็นนักมวยญี่ปุ่นคนที่11นะครับที่บัวขาวได้ชกด้วยครับก่อนหน้านี้10คนครับบัวขาวแพ้นักชกญี่ปุ่นเพียง2คนเท่านั้นครับแพ้มาซาโตะแล้วก็แพ้ทัวนั้นของซาโตะครับนี่เป็นนักชกคนที่11ครับทัวนั้นของโคตะคิมูระครับที่เจอกับบัวขาวเป็นชาวญี่ปุ่นครับและกรเทียมกันคือนี่คือการกลับมาในรอบ18ปีครับเอาครับแม่มีหมัดเหมือนกันครับตัวนั้นค สู้ครับสู้แล้วพีนลุ้นแล้วอ้โหววสาวๆลุ้นเลยทุกครั้งที่โคตะานี่ออกอบวุได้เนี่ยแฟนๆกรี๊ดเลยทีเดียวครับแต่ว่าบัวขาวตอนนี้ต้องบอกว่าคุมเกมอยู่ครับคุมเกมเขาค่อยดูอาวุธครับไม่ต้องรีบครับไม่รีบครับแต่ว่ายังสร้างความสนุกความดูเดือดให้กับแฟนๆอยู่เหมือนกันครับดูครับแยกบัดกันไปครับบัวขาวป้องกันตัวไว้ก่อนป้องกันตัวมีหนึ่งสองอย่างไรครับโคตานี้อย่างที่ทราบกันดีนะครับเขาเทิงโปชกในรูปแบบ เอ็มเอ็มเอครั้งแรกนี่สามารถเอาชนะน็อกที่ต่อสู้ได้เลยนะครับจนซญี่ปุนิยุกเขาเป็นไอหมูมหัศจรรย์เลยครับสามารถล็อกผู้ชกได้เพียงครั้งแรกในการชกอาชีพของเขาครับดังนั้นนี่ก็มีดีพอถึงพูเลยครับเอาแล้วแทนม้ครับโอ้หมดยกครับแต่ต้องชื่นชมนลครับทาง้งของโคตาเนี่ยทำได้ดีครับย้ำนะครับอายุเานั้น40แล้วนะครับสองช่วงอายุเลยนะครับก็มาดูครับว่าการแก้เกมบนเวทีจะเป็นยังไงครับ ช้าครับแข้งขวาของโคตาครับนี่ครับขนาดแข้งขวาบัวขาวเกี่ยวไว้แล้วก็โต้ขวาก้านขอมาแต่ครับให้หวาดเสียวเล่นๆครับโคตาคงจะไม่หวาดเสียวแล้วครับแต่สาวๆทั้งโลกนี่คงจะเสียวตามครับตัวนี้แน่นอนครับแล้วก็ขับมาครับติดตามมาต่อครับยกแรกผ่านพ้นไปครับมาดูคู่ไม่ได้เล่นถึงไหนครับโอ้โหโอีแกล้งหรือเปล่าครับโคตาโดนมัดขวาของพี่บัวขาวเมื่อสักครู่นี้ครับแหมยกแรกพี่บัวขาวบอกว่า ป้องกันตัวไว้ยกนี้ผมขอเปิดเกมบ้างดีกว่าครับแม่แต่โคต้าเนี่ยยังยิ้มอยู่ได้ครับนี่มีฮุบหนึ่งสองบัวขาวออกมาขวาเข้าไปหนึ่งสองสามสี่แล้วเข้ามาเข้าไปครับโอ้โหดีครับจัดเต็มให้เหมือนกันครับแม้ว่าจะไม่มีการตัดสินครับแต่คู่นี้นี่ก็แสดงให้เห็นถึงความสุดยอดครับความเป็นซุปเปอร์ตาร์ของทั้งคู่ครับขยับเดินเข้าหาครับดินบัวขาวครับขยับเข้าไปซ้ายครับโอ้เกี่ยวเกี่ยวได้แล้วทีพื้นไปก่อนแล้วเตะขวาอ้โห บัวขาวเตะทีนึงนี่ไปถึงขวัวใจสาวๆครับน่าสุดยอดครับต้งต้องดูด้วยครับเพราะว่าความแข็งแกร่งของบัวขาวนะต้บอกว่าถ้าใครต้านอยู่นึก็ถือว่าเก่งเลยครับนี่ก็เคยเดินค่อเคยทาครับาจังหวะฉายให้แฟนๆได้กรี๊ดเหมือนการขวบัวขาวครับเอกนะฮะโคตาเปิดเกมครับเปิดเกมแล้วทําได้หรือเปล่าครับนี่หนึ่งสองสามสี่แล้วเตะขวาไปครับมีเข่แล้วโอ้โหเตะสายนี่จะข้างซ้ายของบัวขาวนะแม่โคตามาไปชุดแต่ว่าบัวขาวโต้เน้นๆครับนานๆทีแต่ว่าแน่นๆครับ มาดูเลยครับสมัยที่พวกเขาเป็นแชมป์ิดวันครั้งแรกครับเป็นั้นปี2000โคตายังไม่เกิดครับเป็นแชมป์าาก่อนโคต้ายัง2ล0 0ครับขาครับพวกเขาโอ้มีขู่จะแข่งความจะแข่งความดหมายถึงสาวๆน,นะครับ โอ้ดีแล้ว่ี้าผมไปโกหัวทอมากหน้าผมจะเป็นแบบนี้นะต้องลองครับต้องลองครับแม่แต่ตอนนี้ครับโคตาเองก็ออกมาทุตวัวเหมือนกันครับเพราะว่าแมต้องโดนโดนชุดใหญ่ของพี่บัวขาวเลยครับบัวขาวมาผ่อนเกมให้น้องครับแม่ดูครับไต่สาไปทีนะครับแม่เนื้อจะพอรับเตะขวาไปทีนะครับโคตาหนึ่งสองย่างไงจังหวะนี้ทาได้หรือเปล่าครับโอ้โหเน้นหมัดครับพี่บัวขาวโคตาเองนี่ไต่กันเชียงครับจบเรียกว่าเกมรับแล้วครับทางหนีครับ แต่ว่ามีอาวุธตอบโต้บัวขาวตลอดเหมือนกันครับเครับเดินบ้างขยับเข้าไปถือว่าพยายามอย่างเต็มที่แล้วครับโคต้าครับเอากรับปัดมาโอ้ยังต่อยไม่โดนครับสายตาชกไป40ปีอย่างพี่บัวขาวี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับถูกต้องครับกับประสบการณ์ที่ต้องบอกว่าเกิน500ไฟแล้วนะครับบัวขาวครับเพราะฉะนั้นใครเจอเนี่ยไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอนครับโอ้โหแลวดูครับ โชว์สายตาแล้วนะครับอายุขนาดนี้อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขครับหนึ่งสองสามสี่ยังโอ้โหชุดนี้ครับยังไงตัวขาวนี่ก็ไปดหนี่นะพยายามจะโต้คืนครับสวยขึ้นไม่ยอมครับก่อนขึ้นไปทีนี้เขาบอกเขาจะเอาประสบการณ์อาวุธระดับโลกของตัวขาวนะครับเก็บเป็นประสบการณ์ที่ดีของเขาครับอ้าวแล้วโอ้แต่ที่แน่ๆตอนนี้นี่ถือว่ามีลุ้นเลยครับดันออกไปครับตัวขาวไอ่เจาะยาวไวก่อนครับขยับต่อยหมัดมาแล้โดนครับโอ้โหดึงหลบ แม่สายตากรดีจริงๆครับยังไม่ับเลยครับนี่แหละครับดูในความตั้งใจครับถึงแม้ว่าวันนี้เจองานหินเลยทีเดียวครับมีไพ่ไปกันด้วยโคต้าแมรี่ไปขอแต่งงานโคต้าครับแม่ไม่ธรรมดาครับไปครับเอฟซีนี่แหละครับบรรยากาศแบบนี้ครับที่เวทีราชดำเนินครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงมวยไทยสู่ระดับโลกครับดูบรรยากาศที่มุ่งของทั้งสองคนครับ ดูภาพช้าครับจังหวะมาขวาหมุเฉียวครับนี่ครับกดขวาบัวขาวครับโดนทักทากแล้วก็จังหวะตีดแข้งซ้ายขึ้นท่อนแขนครับมาบังไว้ได้ทันครับคนร้ายดูครับเหนื่อยแบบนี้ครับยังดูดียังน่ารักแหละครับโคตาไม่ระ กลับมาที่เวทีราชดำเนินครับกับ RWS ราชดำเนินเซอรี่ครับสเปเชียลอีเวนต์ครับ KAT present legend of ราชดำเนินครับแม่เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินครับคุณลงตวนอกแป๊บเดียวครับยกสุดท้ายแล้วแมแฟนๆบอกรอคอยมานานเส้นนานครับแต่เวลาทำไมมันดูเร็วๆครับเวลาได้ดูหนุ่มหน้าตาดีอย่างนี้ครับเอาละครับสองยกผ่านไปครับทุกคนบอกเอ็นดูในความตั้งใจครับแม่เปิดมาจตุรกีฟาลาห์ครับแบ็คคิกทางด้านของโคตาครับบัวขาวเปิดเกมเหมือนเดิมครับเดินป้องกันตัวไว้ให้ดียกขาด คุสูงไว้ไม่ประมาทครับแล้วบอกต่อยท้องมาน้องต่อยมาดีครับเบอร์ขาวยุ่ยแล้วครับเดินโจมตวดูครับโคตาพยายามมี่จะสวนขึ้นไปครับอ้าวไม่ยอมเหมือนกันครับฝ่ายครับแลกกันเลยครับขยับครับการีเบอร์ขาวครับแม่พยายามที่จะบีฟุตเวิร์กโชว์ครับโอ้โหทั้งนั้นโคตานี่ก็ถือว่าสู้ดีครับ รูกด <ๆ S 2> ีใจ <c oughs> าสาวดวครับทำไมทำกันแบบนี้ <c oughs> ต้องบอกว่ารุา่นนี้ประสบการณ์ของบัวขาวนะครับแต่ว่าชื่นชมความเป็นนักสู้ของโคตาครับไม่เกรงศักดิ์ศรีพี่ <c oughs> บัวเลยครับโดนหล้วโดนไปสามแข้งสี่แข้งแบบนี้อ้าวสวยึ้นไปเหมือนกันนี่ครับเจอแข้งระดับโลกเป็นยังไงครับโคตา้าวิ่งซะแต่ถ้าเจ้าตัวไม่ได้ประสบปัญหานะครับในเรื่องของร่างกายที่เป็นส้เลือดนี้ได้เป็นักฟุตบอลทีมชาติไปแล้ว ทุกคนตูไม่ได้เลยโอ้โหอาจารย์ก็โหดไเหลือเกินโอ้โหยอะไรกันโอ้โหโอ้โหไม่เหมือนที่คุยกันว้เลยนี่นะแบบนี้โอ้โหดูครับเข่าเข่าบนเวทีแต่ไม่เจ็บถึงล้อเล่าเวทีเลยครับโอ้โหจะบอกว่าเจ็บไปทั้งโลกครับเข่า่อสักครู่นี้ของพี่บัวขาวครับโอ้โหเอาดู

บวกครับบวกครับโอ้ยโดนโดนไปโคตรมักโอ้โหโอ้โหยังไงครับโอ้ครใจเย็นๆเยี่ยมร้อยโอ้ยหายใจไม่ทันครับดูครับคนอะไรโดนล็อกยังหล่อครับโอ้โหโอ้นี่ครับโชว์เลยครับแม่เขาบอกว่าไม่ดี ตัดสินนีเ่เขายกไม่ยการตัดสินกันน็อกเลยครับโอ้โหบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของวงการมวยโยกเลยนะครับ t ด is ิสมวยไทยดีส s is างชุดดำเนิน,นครับโอ้โ oh หนี่แหละครับวงการมวยไทยเปลี่ยนไปแล้วครับอยากสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ปากนันที่เวทีาชาำชนวนทุกวันศุกร์ครับ3-15ทุ่มนาทีเวิร์กพอย หมายเลขที่สามถ่ายทอดสดครับโอ้โห